สุดท้ายก็ไม่รอดครับ Nohn United ครับในเกมค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฮะศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สี่ก็สุดท้ายบุกไปแพ้อาร์เซนอล สามหนึ่ง ครับในถิ่นอิมิเรตสเตเดียมของเขานะครับผมโดยที่ก่อนเกมก็บอกตามตรงว่าก็ทำใจไว้ในระดับหนึ่งว่าจากสถิติมันก็แพ้แล้วก็ฟอร์มหลังๆมาของแมนยูก็ดูดูไม่ค่อยน่ามีความหวังมากสักเท่าไหร่ฮะแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะ นำไปก่อนด้วยนะจากแรชฟอร์ดแต่ว่าก็นำได้แค่นาทีเดียวในครึ่งแรกโดนโอเดกาตีเสมอแล้วพอมาครึ่งหลังก็ก็ต้องบอกว่าคือ มันมีโอกาสพลิกไปพลิกมานะแต่ว่าโดยภาพรวมอ่ะอาร์เซนอลเจ้าบ้านเขาเล่นได้ดีกว่าแมนยูนะฮะครองบอลได้มากกว่าโอกาสเข้าทำได้มากกว่าคือจากสายตาที่ผมมองเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเทนฮากเนี่ยมาแค่เพื่อรับและรอสวนกลับเท่านั้นเองนะฮะคือผมก็ไม่เข้าใจฮะว่าแบบเฮ้ยตัวนักเตะมึงก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเอ่อเทียบชั้นกับอาร์เซนอลก็ไม่ได้ห่างชั้นกันเยอะแต่ทำไมแบบโอ้โหดูกลัวดูจะต้องแบบมาเล่นรับรัดกุมแล้วรอสวนกลับอย่างเดียวคือทั้งๆที่แมนยูมึงเป็นสไตล์ที่แบบมึงต้องบุกสู้อ่ะ อ่าเห็นไหมสุดท้ายเล่นตามกลยุทธ์เล่นตามแผนก็พังอยู่ดีฮะ แต่นั้นจริงๆแม่งบุกสู้ไปเลยดีกว่ามึงมีทีเด็ดเรื่องความเร็วเรื่องการจู่โจมแมนยูมันมีมี ดี เอ็น เอ เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนได้เห็นฮะมัวแต่รับ ถ่ายบอลกันไปกันมานะฮะเล่นเหมือนรอโดนนะโอกาสการเข้าทำของอาร์เซนอลเขามากกว่าค่อนข้างเยอะ พา พลพรรคปืนโตเนี่ยมาแบบจ่อที่หน้ากรอบเขตโทษยิงไกลมั่งเตะมุมมั่งเป็นสิบอ่ะแมนยูก็ สกัดกันพลวันไปหมดเลยฮะแล้วสุดท้ายก็อุดไม่อยู่ฮะก็มาเสียสองลูกในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ แล้วจริงๆจังหวะก่อนหน้านี้คือจริงๆก็เกือบทำได้ตามแผนแล้วล่ะ แต่ต้องบอกก็มีโชคมาช่วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบจุดโทษที่ไม่เสียนะฮะก็อันนี้ วี เอ อาร์ เขาก็เช็คมาว่าเออมันไม่โดนไคฮาวเวิร์ดเนาะไอ้วันวิสก้ามันก็เสียบแบบโอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดนะอ่ะอันนั้นเคลียร์ไป เกือบจะโดน สองหนึ่ง ตั้งแต่ในช่วง เก้าสิบ นาทีแรกเพราะว่าบุกโยซาก้าก็ได้ยิงจ่อๆก็ได้โอนาน่าเซฟเอาไว้อีกคือแบบ คือแบบ ดวงอ่ะมันถูกใช้หมดไปแล้วแหละแล้วก็สุดท้าย ได้ประตูขึ้นนำอาร์เซนอลด้วยนะโหตอนแรกผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอก late winner มาแล้วครับโอ้โหกานาโชยิงเข้าไปสุดท้ายโดนจับล้ำหน้าแล้วก็สมาธิคุมเคิมกันไม่อยู่ฮะก็โดนเจาะจนได้ดิแคนไรซ์ซัดเข้าไป สองหนึ่ง แล้วก็พอแมนยูโหมกระหน่ำบุกขึ้นไปเพื่อที่จะเอาประตูตีเสมอคืนแล้วก็ปัญหาแบบเดิมๆเห็นไหมเสียบอลจากหน้ากรอบเขตโทษคู่ต่อสู้และแมนยูเสียอย่างนี้บ่อยมากฮะโดนเขาตัดบอลได้สวนกลับเป็นประตูเลยฮะคาเบรียลเชซุสก็ฝังไป สามหนึ่ง นะครับผมก็ ออถึงแม้ว่าจะเป็นความพ่ายแพ้นะแต่อย่างน้อยในมุมมองของผมสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือ ไอ้เหี้ยรัสมุสฮอยลุนแม่งโอเคว่ะแม้ว่าจะยังยิงไม่ได้ถูกเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงประมาณนาทีที่หกสิบหน่อยๆนะแทนมาซิยาวครับแต่ว่าโอ้โห เข้าปะทะพิงกับกองหลังของอาร์เซนอลได้ดีฮะแล้วมีความเร็วค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะแบบวิ่งแซงคู่ต่อสู้แบบชัดเจนเลยทีเดียวผมว่าเออนัดหน้าเนี่ยเจอกับไบรตันเนี่ยเอาแม่งลงตัวจริงเลยดีกว่านะก็ไม่เป็นไรแมนยูแพ้ไปสี่นัดแพ้ไปแล้วสองนะแพ้สเปอร์แพ้อาร์เซนอลฮะสองทีมจากลอนดอนเลยทีเดียวนะครับก็ ถือว่าเป็นอะไรหลายๆอย่างที่อีริกเทนฮากต้องปรับปรุงนะผมว่าเทนฮากปีนี้ดูไม่ค่อยดุดันเท่าปีที่แล้วนะก็คงต้องตามดูกันต่อไปว่าแมนยูจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงและยิ่งกองหลัง ลิซันโดมาร์ติเนสเหมือนจะเจ็บอีกนะเพราะต้องมีแฮร์รี่แม็กควายครับเปลี่ยนลงมาในครึ่งหลังด้วยก็ต้องเช็คอาการบาดเจ็บอีกทีหนึ่งว่าจะมีหรือไม่มีหรือถ้าเจ็บจะเจ็บยาวมากน้อยแค่ไหนเพราะตอนนี้นี่แบบโอ้โหคือแบบมันพิกลพิการไปหมดแล้วนักเตะหลายๆคนในแผงหลังฮะแล้วก็เกมรุกก็ดูฝืดเคืองเกมรับก็ดูแบบเปิดช่องว่างให้คู่ต่อสู้ผู้จัดการทีมก็แก้เกมไม่ค่อยจะได้แล้วนะฮะใน สี่นัดที่ผ่านมานะครับผม ดูแบบเซ็งๆและยิ่งนัดหน้าบอกตรงๆเจอกับไบรตันในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าผมเห็นฟอร์มไบรตันที่เจอกับนิวคาสเซิลแล้ว ถึงแม้แมนยูจะเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็มีสิทธิ์ที่จะคาบ้านได้เหมือนกันนะครับผมนั่นก็เป็น เรื่องที่แมนยูบุกไปแพ้อาร์เซนอลฮะส่วนอีกสองคู่ที่เตะก่อนหน้าแมนยูลิเวอร์พูลไม่มีปัญหาครับบุกไปเอ่อก็เปิดบ้านเอาชนะวิลล่าไปได้ สามศูนย์ นะโอ้คือแบบฟอร์มการเล่นเกมรุกนี่แตกต่างกับแมนยูอย่างสิ้นเชิงนะแล้วก็คู่แรกอีกคู่หนึ่งก็คริสตัลพาเลซก็เฉือนเอาชนะวูฟไป สามสอง ฮะตอนนี้ตารางคะแนนแมนยูก็เลยร่วงมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ครับมีอยู่ หก คะแนนจาก สี่ เกมเท่านั้นเองครับส่วนแมนซิตี้ก็นำเป็นจ่าฝูงฮะชนะรวดเก็บไป สิบสอง คะแนนเต็มสเปอร์ลิเวอร์พูลเวสต์แฮมอาร์เซนอลเก็บไป สิบ คะแนนตามหลังซิตี้ สอง คะแนนเท่านั้นเองครับก็นั่นแหละพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากผ่านไป สี่ เกมแล้วเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งสำหรับเกมที่ห้าในอีก สอง สัปดาห์ต่อไปครับ